สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการสรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แล้วก็ยังคงอยู่ด้วยกันค่ะกับดิฉันนุชเยาวเรศมณีพันธ์นะคะ และวันนี้ค่ะข้างๆของดิฉันนะคะมีน้องนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะที่จะมาอยู่นะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องได้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนีสามแอค่ะ นักศึกษาฝึกสหกิจ สาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการแทนดีเจน้องปอของเรานะคะ แต่ว่า ดีเจปอไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังคงอยู่ด้วยกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ได้ให้น้องนะคะ ได้มาฝึกนะคะในการเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ นำข้อมูลข่าวสารต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ น้องนีค่ะ สำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เทศบาลนครสงขลาของเราก็ยังคงดำเนินกิจกรรมต่างๆมากมาย ซึ่งวันนี้เราก็ได้สรุปนะคะ แล้วก็รวบรวมนะคะมาให้คุณผู้ชมค่ะ ได้รับชมกิจกรรมโครงการต่างๆนะคะ ที่เทศบาลนครสงขลาได้ดำเนินงานมาในเดือนนี้นั่นเองนะคะ โดยเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันนะคะ
ข่าวแรก เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีรับมอบสนามเด็กเล่นโครงการติดตั้งสนามเด็กเล่นบริเวณหาดชลาทัศน์ โดยมีดอกเตอร์สมศักดิ์ตันติเสรณี นายกเทศมนตรีนครสงขลา คุณสุมิตรดนันจันทวี ผู้จัดการศูนย์เศรษฐพัฒน์ บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด พลังงานจังหวัดสงขลา รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ผู้บริหารและพนักงานบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด และประชาชนชาวสงขลาเข้าร่วมพิธี สำหรับโครงการติดตั้งสนามเด็กเล่น บริเวณชายหาดชลาทัศน์ บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด ได้ร่วมกับเทศบาลนครสงขลา ดำเนินการพัฒนาพื้นที่ และติดตั้งสนามเด็กเล่นมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เปิดพื้นที่สาธารณะ ให้เป็นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจของชาวสงขลา และนักท่องเที่ยว โดยสนามเด็กเล่นแห่งนี้ได้รับความสนใจ และมีผู้เข้ามาใช้บริการจำนวนมาก ซึ่งบริษัทเชฟรอนได้มีการบำรุงรักษา และปรับปรุงพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด และในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี ของการก่อตั้งศูนย์เศรษฐพัฒน์ ศูนย์ฝึกอบรมช่างเทคนิคปิโตรเลียมแห่งแรกของประเทศ จึงร่วมกับเทศบาลนครสงขลา ดำเนินโครงการติดตั้งสนามเด็กเล่นเชฟรอน เพื่อผลิตโฉมพื้นที่แห่งนี้ มุ่งเป็นของขวัญแก่ชาวสงขลา
ค่ะหลังจากที่บริษัทเชฟรอนนะคะได้ร่วมกับเทศบาลนครสงขลาวันนั้นได้มีการรับมอบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มีน้องๆนะคะมีเด็กๆนะคะ หลังจากที่ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะคะพามาท่องเที่ยวบริเวณชายหาดชลาทัศน์กันแล้วนะคะก็เรียกว่าได้รับความสนใจจากเด็กๆนะคะไป เล่นเครื่องเล่นนะคะเครื่องเล่นสนามนะคะซึ่งมีหลากหลายมากเลยนะคะก็เยอะนะคะเรียกว่าหลังจากเปิดไปหลังจากติดตั้งแล้วเสร็จนะคะกลายเป็นของขวัญที่ดีของนักท่องเที่ยวของเด็กๆกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ปกครองนะคะก็ได้นั่งพักผ่อนนั่งรับประทานอาหารนะคะพร้อมกับดูเด็กๆนะคะเล่นเครื่องเล่นสนามตรงนั้นอย่างสบายใจนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมามาพักผ่อนนะคะที่หาดสมิลาหาดชลาทัศน์นะคะถ้าเกิดอยากที่จะให้น้องๆหนูๆนะคะได้มาเล่นเครื่องเล่นต่างๆก็สามารถแวะไปตรงนั้นได้เลยนะคะนั่นเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่บริษัทเชฟรอนนะคะได้ร่วมกับเทศบาลนครสงขลานะคะทำประโยชน์ให้กับสังคมนั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่ข่าวที่สองกันนะคะเมื่อเข้าสู่ช่วงของปลายปีนะคะโดยเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นมานะคะภาคใต้ของเราอย่างที่ทราบว่า จะเข้าสู่ฤดูฝนนะคะแล้วก็มีปริมาณฝนเนี่ยจะตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนของเทศบาลนครสงขลาเองนะคะเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะในการช่วยเหลือประชาชนนะคะในการเตรียมความพร้อมถ้าเกิดฝนตกหนักมามีน้ำท่วมขังจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงนะคะก็เลยได้กำหนดนะคะเปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจการป้องกันและช่วยเหลือนะคะผู้ประสบอุทกภัย วาทภัยและดินโคลนถล่มขึ้นนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไปติดตามบรรยากาศในช่วงพิธีเปิดกันค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทศบาลนครสงขลากำหนดเปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจการป้องกันและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิด ดอกเตอร์สมศักดิ์ตันติเสรณี นายกเทศมนตรีนครสงขลา กล่าวรายงานการจัดตั้งศูนย์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ประธานชุมชน และประธานอสม.เข้าร่วมพิธีเปิด สำหรับศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ในการป้องกันการให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ที่ประสบภัยเมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพทันต่อเหตุการณ์ตลอดจนการฟื้นฟูบูรณะสิ่งสาธารณะต่างๆที่ชำรุดเสียหายให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุด พร้อมทั้งเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ได้กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย จะเป็นศูนย์อำนวยการเตรียมความพร้อมไว้รับสถานการณ์ตั้งแต่ยามปกติ เป็นศูนย์การวางแผน สั่งการ วิเคราะห์สถานการณ์ ควบคุมการปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหา และให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยพิบัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับแจ้งเหตุ แก้ไขปัญหา การแจกกระสอบทราย การสนับสนุนน้ำดื่มและน้ำสะอาด รวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆที่จำเป็น ซึ่งประชาชนสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง หรือ หนึ่งเก้าเก้า หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ดสี่สามหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งหก หรือหมายเลข ศูนย์ เจ็ดสี่สามหนึ่ง สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ได้เปิดศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องเตรียมความพร้อมกันไว้ละค่ะ เราไม่รู้ว่าอนาคตนะคะ ภาคใต้ในปีนี้จะมีฝนมากน้อยแค่ไหน ก็เป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนเพื่อพี่น้องชาวบ่อยางของเราทุกคนนั่นเองนะคะ
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทศบาลนครสงขลา ร่วมกับบริษัท Open Learning Center โอ แอล ซี จัดกิจกรรม English Camp สองพันยี่สิบ ให้กับนักเรียน โครงการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อ เอ็ม อี พี โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ถนนนครนอก จำนวน หนึ่งร้อยแปด คน ณ บริเวณศาลาไทย แหลมสมิหลา โดยกิจกรรม English Camp จัดขึ้นเพื่อต้องการพัฒนาความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษของนักเรียนให้มีทักษะครบทุกด้าน ทางด้านการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน รวมไปถึงเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพ ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษของตนเอง และส่งเสริมให้มีความกล้าที่จะสื่อสารกับเจ้าของภาษาโดยตรง
ใช่ค่ะ ซึ่งในวันนั้นนะคะกิจกรรมนะคะน้องๆนะคะในโครงการนะคะจัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อหรือว่า เอ็ม อี พี นั่นเองนะคะก็สนุกสนานนะคะได้พูดคุยนะคะได้ฝึกสื่อสารนะคะกับคุณครูชาวต่างชาตินั่นเองนะคะก็เพื่อต้องการให้เด็กมีความกล้านะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยจะไม่กล้าแต่ถามว่าเขามีทักษะการสื่อสารไหมมีนะคะแต่พอเจอฝรั่งเป็นไงคะ กลัวใช่ไหมไม่กล้านะคะอันนี้เราก็ต้องการฝึกความกล้านะคะให้นักเรียนนะคะของเราเนี่ยได้มีความกล้าแสดงออกกล้าที่จะสื่อสารออกมาเพื่อในอนาคตข้างหน้านะคะเขาจะได้ จบไปไปเรียนต่อจะได้มีทักษะเหล่านี้ติดตัวไปนั่นเองนะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่เทศบาลนครสงขลาของเรานะคะเน้นส่งเสริมและพัฒนาด้านการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนของเราค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวของโครงสร้างพื้นฐานนะคะที่จะต้องพัฒนาเพื่อให้พี่น้องชาวบ่อยางเนี่ยได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาของเรานะคะก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่นะคะในทุกๆครั้งเมื่อไปพบเจอปัญหาหรือว่าได้รับการแจ้งมาจากพี่น้องประชาชนนะคะก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะได้ให้เจ้าหน้าที่นะของเราเนี่ยได้ลงตรวจสอบแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีนั่นเองนะคะเหมือนเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.สมศักดิ์ตันติเสรณี นายกเทศมนตรีนครสงขลา พร้อมด้วยนายสมชายจันทรประทิน รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา นำผู้อำนวยการส่วนการโยธาและเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่าง ลงพื้นที่บริเวณถนนนครใน ตั้งแต่แยกองค์การโทรศัพท์ เพื่อสำรวจไฟฟ้าส่องสว่างตลอดสาย โดยได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้เร่งดำเนินการแก้ไขในจุดที่ไฟฟ้าดับชำรุดเสียหาย หรือในจุดที่ไฟฟ้าส่องสว่างไม่เพียงพอ ให้มีสภาพที่พร้อมใช้งาน และมีแสงสว่างเพียงพอต่อการใช้เส้นทางสัญจร เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน เมื่อใช้เส้นทางในช่วงเวลากลางคืน อีกทั้งเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ ป้องกันและลดปัญหาอาชญากรรมที่อาจเกิดขึ้นได้ในพื้นที่นั่นเอง ก็เจ้าหน้าที่เราบอกแล้วนะคะ ไม่นิ่งนอนใจค่ะเมื่อท่านนายกนะคะได้สั่งการมาก็จะรีบดำเนินการตรวจสอบแล้วก็แก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนโดยทันทีนั่นเองนะคะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันค่ะน้องนี
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดร.สมศักดิ์ ตันติเสรณี นายกเทศมนตรีนครสงขลา นำเจ้าหน้าที่สำนักการช่าง พร้อมเครื่องจักรกล ลงพื้นที่ดำเนินการปรับภูมิทัศน์ บริเวณชายหาดชลาทัศน์ พร้อมทั้งได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานรักษาความสะอาด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่พัฒนา ทำความสะอาด เก็บกวาดขยะ เศษกิ่งไม้ ซากวัชพืช และสิ่งปฏิกูลจากทะเล รวมถึงโฟม และพลาสติกบริเวณชายหาดสมิหลา และหาดชลาทัศน์ หลังโดนคลื่นซัดขึ้นฝั่ง ทำให้ชายหาดได้รับผลกระทบ มีขยะตกค้างเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ชายหาดกลับมามีความสะอาดสวยงาม พร้อมต้อนรับประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุด
ค่ะก็เมื่อฝนตกมีคลื่นลมแรงนะคะ ขยะนะคะที่มากับทะเลเนี่ยก็เยอะมากๆ และโดยเฉพาะพื้นที่ของนครสงขลา มีพื้นที่ชายหาดกว่า เก้า กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันก็จะมีขยะที่ตกค้างที่มากับคลื่นลม รวมไปถึงขยะตกค้างที่มา จาก การไม่ได้จัดเก็บ หรือว่าเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากอาจจะทิ้งหลงเหลือไว้บ้างนะคะเจ้าที่ของเราก็ลงพื้นที่พัฒนาจัดเก็บนะคะเพื่อจะเตรียมต้อนรับนะคะนักท่องเที่ยวในทุกๆวันนะคะเพราะว่าพื้นที่บริเวณชายหาดเนี่ยจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากแล้วก็จะมีทุกวันไม่เว้นแม้แต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเราไม่ต้องพูดถึงวันเสาร์อาทิตย์นะเพราะว่าแทบที่จะไม่มีพื้นที่ว่างนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวนี่เยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะต้องให้กำลังใจนะคะกับเจ้าหน้าที่งานรักษาความสะอาดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเราค่ะที่ทุกๆเช้านะคะก็จะลงจัดเก็บขยะแบบนี้ล่ะค่ะเพื่อให้นครสงขลาของเรามีความสะอาดมีความสวยงามมีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ เราไปส่งท้ายนะคะกับข่าวสุดท้ายกันที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมนะคะที่ท่านนายกได้นำคณะผู้บริหารนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะลงพื้นที่รับฟังปัญหานะคะ ถึงชุมชนถึงพี่น้องประชาชนจริงๆได้เห็นสภาพปัญหาจริงๆกันเลยแล้วก็เป็นโครงการที่เราดำเนินการต่อเนื่องนะคะมาตลอดทุกๆปีนะคะโดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเราก็ได้ลงพื้นที่ดำเนินการรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนกันค่ะไปรับชมบรรยากาศกันค่ะดร.สมศักดิ์ตันติเสรณีนายกเทศมนตรีนครสงขลานำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการทุกสำนักกองและเจ้าหน้าที่เทศบาลลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพบปะประชาชนตามโครงการเทศบาลพบประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยตลอดเดือนพฤศจิกายนได้ลงพื้นที่ชุมชนหลังตำหนักเขาน้อยชุมชนวัดสะเกตชุมชนบ่อนวัวเก่าและชุมชนเมืองใหม่พัฒนา ซึ่งเป็นนโยบายต่อเนื่องในการทำงานเชิงรุกที่เข้าถึงประชาชนในสภาพพื้นที่ของชุมชนนั้นๆพร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนต่างๆและความต้องการของประชาชนโดยเฉพาะความต้องการด้านโครงสร้างพื้นฐานเช่นไฟฟ้าส่องสว่างถนนคูระบายน้ำเพื่อให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดและทันท่วงทีลดความเดือดร้อนของประชาชนในด้านต่างๆรวมทั้งด้านบริการสาธารณสุขการดูแลเด็กและเยาวชนผู้สูงอายุและผู้ป่วยในชุมชนโดยเน้นให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพทั้งนี้นายกเทศมนตรีนครสงขลาได้ขอความร่วมมือจากประชาชนให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในชุมชน โดยการลงพื้นที่ในโครงการเทศบาลพบประชาชนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกเทศมนตรีนครสงขลาจะลงรับฟังปัญหาความเดือดร้อนต่างๆจากพี่น้องประชาชนสัปดาห์ละสองวันคือในวันอังคารและวันพฤหัสบดีและจะหมุนเวียนไปในทุกๆชุมชนนะคะก็ ลงไปพบปัญหาพบเจอสั่งการเจ้าหน้าที่แก้ไขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูระบายน้ำไม่ว่าจะเป็นถนนไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าส่องสว่างต่างๆเมื่อได้รับเรื่องมาก็แก้ปัญหาทันทีนะคะเป็นนโยบายเชิงรุกของท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาของเรานั่นล่ะค่ะ นี่คือกิจกรรมโครงการนะคะที่รวบรวมสรุปนะคะเด่นๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกเยอะนะคะมีอีกมากมายเลยนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ตามช่องทางประชาสัมพันธ์นะคะของเทศบาลนครสงขลานะคะต่างๆซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายนะคะเราจะนำมาบอกกันนะคะว่ามีช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในช่องทางไหนบ้างนะคะน้องนีแต่ว่าก่อนที่เราจะทิ้งท้ายกันไปในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวที่มาเตือนนะคะฝากย้ำนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลบ่อยางนะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่าช่วงนี้เราเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ดีนะคะทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ได้ออกประกาศเตือนได้ แจ้งให้พี่น้องประชาชนนะคะเฝ้าระวังฝนตกหนักบ้างอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะพี่น้องประชาชนนะคะ จะต้องติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศนะคะกันอย่างใกล้ชิดนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ต้อง ติดตามนะคะจากหน่วยงานของรัฐที่เชื่อถือได้ด้วยนะคะเพราะบางครั้งเราได้รับข้อมูลที่ส่งต่อกันจาก ไลน์บ้างจาก Facebook บ้างนะคะจากโลกโซเชียลต่างๆนะคะเราต้องคัดกรองก่อนว่าน่าเชื่อถือไหมนะคะเป็นความจริงหรือเปล่าโดยตรวจสอบจากหน่วยงานของรัฐที่เชื่อถือได้นั่นเองนะคะนั่นคือเรื่องแรกค่ะที่อยากจะเน้นย้ำนะคะส่วนเรื่องราวที่สองค่ะน้องนีเป็นเรื่องราวของสถานธนานุบาลนะคะเทศบาลนครสงขลานะคะที่จะออกนะคะมาตรการนะคะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะคะผู้มีรายได้น้อยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะโดยมีอัตราดอกเบี้ยยังไงบ้างคะ
สถานธนานุบาลเทศบาลนครสงขลา ปรับลดอัตราดอกเบี้ย เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่มีรายได้น้อยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่นำทรัพย์สินมาจำนำระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดระยะเวลา สอง เดือน ดังนี้ หนึ่ง เงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเดือน สอง เงินต้นเกินกว่า ห้าพัน บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่ง ต่อเดือน และตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กลับมาใช้อัตราดอกเบี้ยดังนี้ หนึ่ง เงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทต่อเดือน สอง เงินต้นเกินกว่า ห้าพัน บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่ง ต่อเดือน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สถานธนานุบาล เทศบาลนครสงขลา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม หก บริหารโปร่งใส มั่นคงก้าวไกล ใส่ใจบริการ
ค่ะนั่นคือมาตรการนะคะที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะสำหรับใครนะคะที่จะนำทรัพย์สินนะคะไปจำนำกับสถานธนานุบาลเทศบาลนครสงขลาก็เรียนเชิญได้นะคะด้วยอัตราดอกเบี้ยนะคะที่ลดต่ำสุดนะคะก่อนจะทิ้งท้ายก่อนจะส่งท้ายค่ะน้องนีเรามาบอกช่องทางนะคะการสื่อสารของเรากันนิดนึงสำหรับให้ผู้ชมนะคะได้ติดตามนะคะรับชมข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆนะคะที่เทศบาลนครสงขลาของเราได้ดำเนินการมาตลอดนะคะโดยช่องทางแรกนะคะนั่นก็คือเว็บไซต์เทศบาลนครสงขลานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สงขลาซิตี้ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะช่องทางที่สองนะคะก็คือ Facebook นะคะที่ เทศบาลนครสงขลาสงขลาซิตี้นะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะก็ใช้ชื่อเหมือนกันกับ Facebook นะคะเทศบาลนครสงขลาสงขลาซิตี้นั่นเองนะคะแล้วก็ ไลน์ Official Account นะคะเข้าไปที่ แอท สงขลาซิตี้นะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะจุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชนเทศบาลนครสงขลา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะทุกๆช่องทางเราสามารถสื่อสารถึงกันได้นะคะสามารถเข้าไปติดตามสามารถเข้าไปคอมเมนต์นะคะการ นำข้อมูลต่างๆนะคะที่เราสองคนสรุปมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในเดือนนี้ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะเอาล่ะนะสำหรับเดือนนี้ก็คงจะครบถ้วนแล้วล่ะนะน้องนีนะสำหรับเราสองคนนะคะคงจะกลับมาเจอกับคุณผู้ชมได้ใหม่นะคะในสรุปข่าวเด่นประจำเดือนหน้านะคะเดือนธันวาคมเดือนสิ้นปีนะคะกลับมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ